สวัสดีครับ พบกับช่องวัยรุ่นสอง tractor นะ วันนี้เราจะมาดู FORD หกหกหนึ่งศูนย์นะ อ่าจะมาเปลี่ยนอ่าซีลเพลาหลังนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าซีลรั่ว อ่ามาเปลี่ยนให้หน่อย ครับเริ่มถอดกันเลย ตัวนี้เป็น FORD หกหกหนึ่งศูนย์นะฮะ หรือเขาเรียกฉายาว่าสมเด็จฟอร์ด คานหน้าคาราโลปั๊ม เอช ดีโตฉีดเตี้ยเกียร์กลางมี torque ครบสูตรครับ เริ่มแกะกันแล้ว ตอนนี้จะเปิดฝากระโปรงครับ มาดูตัวแอร์ด้านในครับผม สภาพเก่านอกแท้ครับ ไม่เคยแต่งไม่เคยทำครับ ตัวแอร์ยังสวยฉ่ำเย็นใช้ได้ครับ มาจากนอกเลย ติดแค่ฟิล์มครับคันนี้ ลงจากตู้มาติดแค่ฟิล์มอย่างเดียว เก่านอกแท้ครับทุกอย่าง อ่าเดินดูรอบๆครับ เดินดูรอบๆกัน ลูกค้าบอกเพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่ครับ อ่าสวยครับผม เดิมนอกเก่านอกแท้ครับ ตัวนี้ อ่าช่างเริ่มถอด อ่าตอนนี้ถอดกำลังถอดอ่าแท่นแบตนะฮะ ดูหัวฉีด ถอดสายออกครับ อ่าถอดฝาโปร่งแล้วครับผมตอนนี้ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเห็นแล้วว่า ถอดออกมา เราลองดูฮะช่างทำอะไรอีก อ๋อกำลังดู สายน้ำมงน้ำมันครับ เพราะว่ารถคันนี้ไม่เคยถอดเลยครับ เก่านอกแท้ครับ ต้องใช้โปรตีนครับตอนนี้ <laughs> น็อตไม่เคยถอดครับ อ่า แต่ถอดมาคือหมุนง่ายมากครับ เกลียวนี่หมุนง่ายมากเลย คือแบบแค่ลั่นโป๊ะเดียวแล้วคือใช้มือหมุนได้เลย น็อตเขาไม่เคยถอดมาเลยครับผม น็อตเพลากลาง อ่าฮะ ตอนนี้ ถอดไดสตาร์ทแล้วครับผม น็อตสามตัวครับ จากนอกน็อตสามตัวทุกคันครับผม ถอดยากนิดนึงฮะ ต้องใช้เวลานิดนึง นะครับผม อ่า ถอดแล้วครับ เรียบเรียบร้อยครับผม ซีลไม่ได้รั่วครับคันนี้ อ่า ที่ผมจับอยู่นะฮะ คือฝาเขาอะ หลุด แล้วคราวนี้น้ำมันเครื่องออกจากเฟืองกระเด็นไหลออกมา แต่ซีลไม่ได้รั่วครับ เลยไม่ได้เปลี่ยน แค่ทากาวแล้วอัดไปใหม่ครับ จอห์นเดียมาอีกคันครับ ตัดท่อนเหมือนกัน คันนี้ก็เปลี่ยนซีลเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายเป็น อี พี สอง ว่าตัดท่อนจอห์นเดียยังไง อันนี้ก็ช่างมารุมนะฮะ มีพี่น้องมาช่วยครับผม อ่า รุมกัน อ่า ไขเพลาเพลาออกนะครับ จังหวะนี้ไขเพลาออกแล้ว ช่วยกันวิจัยครับ จอห์นเดีย คืออะไรเขาถอดง่ายครับจอห์นเดีย ไม่ค่อยวุ่นวายนะฮะไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่ แต่มีเป็นท่อปงท่อแป๊บนะครับเขาจะเอ่อท่อแป๊บนี่เขาจะ คือต่อเชื่อมกัน ต้องดูว่าต้องดูดีๆอ่าไขน็อตอ่า แท่นเครื่องด้านล่างแล้วครับสองตัวครับผม อ่าดู